Animal Speak
ตัวแรกปาร์คปู โอ้โห
อันนี้คือปูทะเลค่ะ แล้วจริงๆแล้วปูที่อยู่ในทะเลบ้านเราเนี่ยมีทั้งปูที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ด้วย
อ้าว
ปูที่กินไม่ได้คือปูที่มีพิษเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือที่เรารู้จักกันในบ้านเราก็คือปูใบแดงกับปูใบลาย ซึ่งปูสองชนิดเนี่ยถ้าเกิดกินเข้าไปเนี่ยจะเกิดอาการก็คือว่าปากบวม
อืม
ตัว
ชา
ตัวชา แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งกระบวนการแพ้ก็มีเยอะมากแล้วแต่ว่าเราจะแพ้แบบไหนปาร์ค
การหลัง
แล้วทำไมเราถึงแพ้มันล่ะครับ มันมีสารอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือมักจะแพ้จากสารโปรตีนที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมนุษย์แต่ละคนมีการแพ้โปรตีนที่แตกต่างกันไปอะค่ะ
อ๋อ โอ้กุ้งเต็มเลยครับหมอ
ใช่ ป๋ารู้จักกุ้งตัวนี้เปล่า เคยเห็นเปล่า
กุ้งมันเป็นลายๆอ่ะ
ปกติเราไม่ค่อยได้กินหรอก
มันคือกุ้งอะไรครับ
มันคือกุ้ง
กุ้งกุลาดำค่ะ ซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ประเทศไทยส่งออกอันดับหนึ่งเลย คือที่เขาไม่เลี้ยงกันแล้วเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการจัดการแล้วก็เรื่องโรคตามมาด้วยกันนะคะ กุ้งชนิดใหม่ที่นำเข้ามาแล้วก็เลี้ยงกันก็คือกุ้งขาวค่ะ ซึ่งเป็นกุ้งขาววานาไมเลี้ยงง่ายโตไว
กุ้งขาว เอาไว้ด้วย
สามารถเลี้ยงได้ที่ความเค็มต่ำด้วย น้องปาร์ครู้ไหมคะว่ากุ้งตัวผู้ตัวเมียมันแยกกันยังไงเอ่ย
ยอมแพ้ยอมแพ้
มาดูมาดูมาดูอันนี้ตัวเมีย
เอาล่ะเอาล่ะ
ไหนหมอรู้ได้ไง
เอาหมออ้อยได้
เดี๋ยวบอกสิหมอเรียนมา
อ๋อ
โอเค อันนี้ตัวเมีย
เพราะอะไรอะครับ
มันจะมีช่องเปิดของอวัยวะสืบพันธุ์
อ๋
อยู่ตรงนี้
อ
อันนี้คือตัวเมีย ส่วนตัวผู้จะเป็นแบบนี้
ตัวผู้มีตรงนี้พูดง่าย
มันจะมีส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์ที่ยื่นเป็นแท่งออกมา
อ๋อ
นี่ตัวผู้
คืออันนี้
อร่อยเหมือนกัน
อ๋อ
จะตัวผู้ตัวเมียกินได้หมด
หน้าที่ของไอแท่งตรงนี้ก็คือมันจะเอาฝักน้ำเชื้อไปแปะกับช่องเปิดตรงนี้ของตัวเมีย
อืม
แล้วหลังจากนั้นตัวเมียก็จะปล่อยไข่ออกมา
อืม
แล้วน้องปาร์ครู้ไหมคะว่าคนที่แพ้กุ้งเนี่ย ส่วนใหญ่มันแพ้จากอะไร
นั่นสิครับผมกินกุ้งได้แต่บางคนกินไม่ได้อะผมก็งงอยู่ทำไมถึงแพ้แพ้เพราะว่าอะไร
แพ้เนื่องจากโปรตีน แต่โปรตีนในกุ้งกับโปรตีนในปูเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน
อืม
ซึ่ง
แต่หลัก
สารที่ทำให้เกิดการแพ้ในกุ้งเนี่ยเขาเรียกว่า lipid binding protein
ลิปิดไฟติ้งโปรตีน
binding protein กับอีกตัวหนึ่งก็คือ alpha actinin
บางคนแพ้กุ้งบางคนแพ้ปูบางคนแพ้ทั้งกุ้งบางคนแพ้ทั้งปูบางคนไม่แพ้กุ้งบางคนไม่แพ้ปู
โย
โอเค
จบเลยป่ะ
โอเค
จบป่ะ
awesome
ไม่ใช่ละ
โอ้
ตากมา
หอย
ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ครับตัวใหญ่มาก
หอยเนี่ยมันไม่มีพิษหรอกนะคะ แต่ว่าการที่เอาไปประกอบอาหารเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้
เอ้า
อ๋อ
ถ้าเกิดเวลาที่เราไปประกอบอาหารแล้วเราต้องการที่จะทานแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำให้ท้องเสียได้เหมือนกัน
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ถูกต้อง
โอเค
ดูสิ
น้องปาร์คเห็นไหมว่าหอยเนี่ยมันมีเท้าด้วย
อุ้ย
นะ
เท้าหอย
นี่เห็นไหมตรงนี้เลย
เท้าหอย
อุ้ย
มันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วย
โอ้โห
น้องปาร์คคะจริงๆแล้วหอยก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด ทีนี้เนี่ยหอยมันมีทั้งสองฝาแล้วก็มีทั้งฝาเดียว หอยชนิดนี้เป็นหอยที่อยู่ตามพื้นหน้าดิน พวกหอยแครง
ครับ ครับ
ในขณะที่หอยอีกชนิดหนึ่งคือหอยแมลงภู่
โอ
ก็จะเป็นหอยที่อยู่ประจำเฉพาะที่
้
คือมันจะมีการยึดเกาะในระยะที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยเขาจะว่ายน้ำแล้วเขาจะไปเกาะกับวัตถุ
อันนี้คืออะไรอะครับที่หมออยู่นั่น
อันนี้คืออวัยวะที่ใช้ในการเกาะ
อ๋
ของหอยอะค่ะ
อ
กับโขดหินกับไม้ไผ่
กับเสากับอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
อ๋อ
หอยชนิดนี้เนี่ยมันแยกได้ตัวผู้ตัวเมียด้วย หนูรู้ไหมว่าหอยมันแยกยังไง
เออ
ยากอีกแล้ว
ถ้าสีออกเป็นส้มๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะคะ แต่ถ้าสีออกครีมๆแบบนี้จะเป็นตัวผู้ น้องปาร์ครู้ไหมคะว่าปลาอะไรเอ่ย
ไม่รู้ครับ
ปลาอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นเหมือนกันครับอาจารย์กบ
อันนี้ปลาตะกลับค่ะ
มัน ปลาตะกับ
เป็นปลาน้ำกร่อยอะค่ะ ปลาชนิดนี้ไม่ได้เป็นปลาที่มีพิษหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องระวังคือตรงนี้
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อเป็นหนาม
เขาเรียกว่าเงี้ยง
ใช่แล้ว
เงี้ยง
มันจะอยู่ที่ครีบกระโดงหลังอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแหลมคมมากเลย
แล้วถ้าโดนตำเข้าไปจะมีพิษไหมครับ
ไม่มีพิษแต่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดที่บริเวณบาดแผลค่ะ
อ๋อ
เหมือนโดนเข็มทิ่มอ่ะปาร์คเข็มอันใหญ่ๆอ่ะ
เสียวโอ้โห
ระวังคือปลาหลายชนิดปลาน้ำจืดก็มีหลายตัวปลาหมอก็มี
น่ากลัว คือปลาแต่ละชนิดก็ต้องมีอาวุธประจำตัวไว้ป้องกันตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วค่ะ